ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกรกฎ สำหรับชาวราศีกรกฎคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีเมษ ชาวราศีตุล คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าเกิดคุณมีดวงดาว เช่น ดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่ อยู่ในราศีกรกฎ คุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ดาวอังคารสู่รังสีกับดาวทิพย์ฮาเดสให้กับจุดเจ้าตาจันทร์ ความหมายจะแปลว่า ความเหน็ดความเหน็ดเหนื่อย คราวนี้เนี่ยผมจะลงรายละเอียดนะครับ คุณดูที่เมาส์ผมนะครับ ทุกราศีเลยถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าตาดวงดาวอยู่ที่ค่าองศาที่ ยี่สิบสี่ องศาราศีกรกฎ ยี่สิบเอ็ด ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คราวนี้ผมจะมาอธิบาย จุดที่มาสู่รังสีคือดาวสองตัวรวมกันนะครับ จุดที่มาสู่รังสีอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาราศีกรกฎ ยี่สิบเอ็ด ลิบดานะครับ จุดที่มาสู่รังสีก็อยู่พิกัดของราศีตัวนี้แคปริคอนก็คือดาวเสาร์ ก็คือแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเล ไม่ใช่ราศีมังกรนะครับ อันนี้มันก็จะหมายถึงว่า คุณเนี่ย จะ ประมาณว่าถ้าเป็นเรื่องงานนะ คุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่บางอย่าง หรือว่า คุณอาจจะ ต้องไปทำภาระบางอย่าง ที่ค้างค้างมานาน และก็ เป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนประมาณว่า เขาเจาะจงมาที่ตัวคุณ เพราะว่า เอ่อ ดาวอังคาร ดาวอังคารเนี่ย อันนี้คือกิจกรรมที่คุณจะต้องทำ คราวนี้ดาวอังคารเนี่ย ค่าองศาที่เขาอยู่ เขาอยู่ค่าองศาของราศีกรกฎ ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์ อันนี้ก็จะหมายถึงว่าเป็นกิจกรรมที่คุณจะต้องทำแบบรวดเร็ว แบบประมาณว่าช้าไม่ได้ เช่น เขาเอางานบางงานมาให้เราทำ และก็ เมื่อเราทำแล้ว เราก็จะต้องเช่นรีบทำงานนั้นให้เสร็จรวดเร็ว ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราอาจจะแบบว่า เหนื่อยในการที่เราจะต้องแบบ เอ่อ ตือร้นกระหืดกระหอบแบบเหมือนแบบ ต้องทำอะทำแล้วเป็นสิ่งที่คุณแบบต้านทานไม่ได้ เพราะว่ามันมีดาวทิพย์ตัวนี้วาคนุษ วาคนุษก็คือพลังอำนาจที่ไม่สามารถที่ต้านทานได้ ทีนี้ คือดาวมันจะมีสองด้าน ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็น เรื่องของความรัก ความรักที่ดีๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ยการติดต่อ การติดต่อของคน ของคนที่คุณคุยอยู่อาจจะมีอุปสรรคบางอย่าง จุดที่มาสู่รังสีก็คือดาวเสาร์ก็คือข้อจำกัด เช่น เอ่อสมมุติว่าเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยเจอเขาหรือว่า เคย คุยกันแล้วคุยดี พูดจาดี ถึงช่วงนั้นคุณอาจจะ คราวนี้เนี่ยผมจะมาทำตัวอย่างให้คุณดูนะครับ การประกบดวงของผู้ชายผู้หญิงนะครับ วงในสีฟ้าเนี่ยอันนี้คือดาว กำเนิดของผู้หญิงนะครับ และวงนอกสีขาวเนี่ย คือดาวกำเนิดของผู้ชายนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าคนสองคนนี้เขาแต่งงานกันจะเกิดอะไรขึ้น คุณดูนะครับ ใน ดวงกำเนิดของผู้หญิงเนี่ย จุดเจ้าตาจันเนี่ยเขาตรงข้ามกับดาวทิพย์ฮาเดสก็คือความเป็นม่ายทุกเวทนา อาชีพฮาเดสเนี่ยก็คืออาชีพที่เกี่ยวกับงานด้านสาธารณสุขอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ และก็มาเจอทำมุม สี่สิบห้า องศากับดาวเสาร์ ในดาวกำเนิดเขาแล้วก็ทำมุม เก้าสิบ องศากับเมริเดียน เมริเดียนก็หมายถึงพ่อสามี ทีนี้จุดเจ้าตาจันก็หมายถึงความเป็นแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้าน คราวนี้เนี่ยพอเขาแต่งงานเนี่ย ดาววงนอกสีขาวเนี่ยคือดาวกำเนิดของผู้ชาย พอเราเอาดวงมาประกบดูนะครับ จุดเจ้าตาจันของผู้ชาย ก็มาเจอกับ จุดเจ้าตาจันกำเนิดของผู้หญิง ถ้า อันเนี้ยถ้าเกิดมาประกบกันอย่างเงี้ยแล้วเจอแค่เนี้ยถือว่าดีมาก คือ เรียกว่า ทางดวง Uranian เนี่ยเขาเรียกว่า aspect คือทับกัน ถ้าเจอกันแค่นี้นะ จันทร์วงนอกมาเจอจันทร์กำเนิดคือจันทร์ของผู้ชายมาเจอจันทร์ของผู้หญิงอันเนี้ยดี แต่ มันไม่ได้แค่นั้น จุดเจ้าตาจันทร์ของผู้ชายเนี่ย ก็ไม่ต้องก็ต้องมาเจอดาวเสาร์ของกำเนิดของผู้หญิง จันทร์เสาร์เนี่ยแปลว่าแม่ม่ายแล้วก็มาเจอดาวทิพย์ฮาเดสของผู้หญิงด้วย และ ในดาวกำเนิดของผู้ชายเนี่ยจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยเขาเนี่ย ก็คือ ตรงข้าม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากับดาวเนปจูน ก็คือมีภรรยาที่ ไม่ชัดเจน คราวนี้พอเอาดวงมาประกบอย่างเงี้ย มันก็จะแปลว่า เมื่อเขาแต่งงานกันเนี่ย ก็จะเป็น ภรรยาที่ มีโอกาสเลิก หรือว่า มีความทุกข์เวทนาฮาเดส อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะทำให้ไม่ค่อยดีอ่ะ อันเนี้ยเราต้องระวังนะครับ อันนี้ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ และก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย จันทร์เนี่ยก็หมายถึง ภรรยาความเป็นแม่ เมอริเดียนหมายถึงพ่อสามี เหมือนแต่งงานกันแล้วเนี่ย ก็คือเป็นสามีภรรยาที่มีข้อจำกัดก็คือ อยู่กันไม่ได้หรือว่ามีปัญหาความทุกข์เวทนา ก็คือฮาเดส ดาวเสาร์นี่ก็คือข้อจำกัด เช่นอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ค่อย เข้ารูปเข้ารอยในการที่จะสื่อสารทำให้มีความไม่ชัดเจน เพราะว่ามีดาวเนปจูน คือจุดเจ้าตามโยงเนี่ย แล้วก็มีดาวพวกนี้ อันเนี้ยก็คือ มันจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมก็เลยมาทำตัวอย่างให้ นะครับ มีความรู้สึกว่าเขาอาจจะงอนๆเราหรือว่าติดต่อยาก ก็อาจจะงานยุ่ง ไม่มีโอกาสที่มาคุยกับคุณมากมาย คุณก็อาจจะรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะเป็นอะไรเหมือนเราอาจจะแบบรู้สึก แบบกังวลกลัว อะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะไม่ต้องกลัวมากมาย เพราะว่า คุณจะต้องเจอลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิด ช่วงนั้นเช่นคุณนัดไว้ มาเจอกันเขามาไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย คุณก็ไม่ต้องไปใส่อารมณ์กับเขา คุณไม่ต้องไปแบบโอเคงั้นเราเลิกกันเธอไม่มา คุณไม่ต้องไปพิมพ์ไลน์ไม่ต้องไป โทรบอกหรือไม่ต้องไปสื่อสารให้เขา แบบ รับรู้ในสิ่งที่คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยกับเขา คุณอาจจะรู้สึกเหมือนเป็นอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว ฉันเซ็งๆ คุณก็นิ่งๆไป แล้วดาวมันก็จะผ่านไป อย่าลืมก็คือคุณไม่ต้องไปบอก แบบไปสื่อสารกับเขา ว่าเราอะรู้สึกเหนื่อยกับเขาเนี่ย เราไม่ต้องพูด เราแบบเฉยๆ เพราะว่าจุดเจ้าตาจันเนี่ยมันหนึ่ง อารมณ์คุณเนี่ย อารมณ์ช่วงนั้นของเราเนี่ยมันจะรู้สึกทุกข์ แล้วก็ ซึ่งซึ่งคุณก็อาจจะมองว่า โอเค ก็อาจจะมาไม่ได้จริงๆ อาจจะทำงานจริง แล้วก็อาจจะบอก โอเคนะ ก็ทำงานไปก่อน แล้วเดี๋ยวว่างก็มาก็ได้ ก็คือเหมือนให้กำลังใจเขาอย่างเงี้ย มันก็จะไปกลายว่าด้านดีไง ด้านดีที่ที่เราแสดงออกไป ถึงบางครั้งเขาอาจจะเบื่อเรา พอเราพูดอย่างนั้นไปสื่อสารอย่างนั้นไปก็อาจจะแบบ นึกถึงความดีของเรา เขาก็อาจจะแบบ เออแบบกลับลำมา มาคบกับเราหรือว่ามา มาทำดีกับเราต่อเนื่องแบบนี้ก็ได้ อันนี้มันก็จะเราจะรู้สึกเหนื่อยใจไง มันก็จะเป็นด้านดี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ ที่คุณอาจจะเจออีกอย่างหนึ่งนะ คุณอาจจะเจอคนที่มีข้อจำกัด เพราะจุดที่เป็นส่วนสีคือดาวเสาร์ เช่น คุณอาจจะไปเจอคนที่อายุมากกว่าคุณน้อยกว่าคุณรวยกว่าคุณจนกว่าคุณ อายุมากกว่าน้อยกว่า รวยกว่าจนกว่าคนที่มันไม่ไม่สมกับคุณเลยอ่ะ คือ คอนทราสต์ตัดกับคุณ แต่ว่าถูกใจเรา ถูกใจเราเนี่ยก็จุดเจ้าตาจันก็คือได้ของถูกใจ ฉะนั้นเนี่ย แต่ก็จะเป็นข้อจำกัดบางอย่าง คุณก็อาจจะแบบคุยคบไปก่อนอะไรมันเนี้ย อย่าเพิ่งไปแบบ เออไม่อยากคุยกับคนนี้อะไรเงี้ย คุณก็อาจจะเฉยๆนะ อันเนี้ยคือดาวมันจะมีสองด้าน ทีนี้เนี่ย เออ มันก็เป็นข้อดีของคนที่เป็นสมาชิกช่องเราก็จะได้ดูคลิป ล่วงหน้า เอ่อ ก่อนคนอื่น สามสิบ วันบวกลบ นะ แล้วก็ เหตุการณ์ที่ผมพูดมาเนี่ยเกิดขึ้นกับคุณแน่ว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้ทำคลิปแบบภาพรวมนี่คือผมเจาะจง แต่ผมจะบอกว่าคุณไม่ต้องเชื่อผม ผมอยากให้คุณเอาปากกาดินสอจด จดที่โต๊ะทำงานคุณ จดที่ปฏิทินคุณ แล้วคุณเฝ้ารอจดจ่อ เหตุการณ์อารมณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณ แต่เพียงแต่ว่า เราต้องไปประยุกต์กับอาชีพของเรา เพราะว่าอาชีพของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน บางคนแบบมีเพื่อนดี บางคนมีเพื่อนเห็นแก่ตัว บางคนมีเจ้านายดี ลูกค้าดี บางคนอาจจะไม่มีลูกค้าที่จริงใจเอาผลประโยชน์ แต่อารมณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ทีนี้เนี่ย ถ้าเป็นเรื่องของ การงานสรุปการงานที่แย่ๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะเจอกับ งานที่ยากๆ หรือว่าเจอลูกค้าเลื่อนนัด หรือว่า เลื่อนการจ่ายเงินก็ได้ การจ่ายเงินบางอย่าง เพราะว่าดาวศุกร์กับดาวอาทิตย์ เอ่อ แอมเมตอนเนี่ยก็คือสภาวะที่กดดัน กดดันเรื่องเงินเรื่องความสุข หรือแบบเขาอาจจะต้องผ่อนผ่อนเงินกับเรา ก็อาจจะมีเงินไม่มาก แต่ว่าเขาอาจจะจำเป็นที่เขาจะต้องพึ่งพาอาศัยเรา คุณก็อย่างที่ผมบอกก็คือ ก็อาจจะแบบโอเคแถมให้เขาไปบ้างอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่า เพื่อเพื่อที่ว่าจะทำให้ เหมือนแบบก็ยังได้ลูกค้าอยู่แบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเป็น คนในองค์กร ใช้งานเรายากๆอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องทน ทนทำไป แล้วก็เดี๋ยวดาวมันก็จะผ่านไป เพราะว่าเหมือนเราได้ออกแรงเหนื่อย แต่แต่เขาก็ยังเห็นความสำคัญของเรา นะ ก็คือเป็นกิจกรรมที่คุณจะต้องลุยนิดนึง ลุยแล้วแบบข้อจำกัดบางอย่างที่คนอื่นมันไม่อยากทำงานไง คนที่ทำงานหรือว่า เอ่อ เหมือนถ้าเกิดคุณเจองานยากๆที่คนอื่นเขาไม่ทำไง แล้วเขาก็มาให้เราทำแบบนี้ แต่ว่าคุณจะฝ่าฟันไม่ได้แต่คุณจะเหนื่อย แล้วก็จะเป็น อันนี้คือด้านลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องงาน ถ้าเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านลบ ด้านของความรักก็จะแปลว่า อย่างที่ผมบอกไปนิดนึง คุณอาจจะเจอแบบ การผัดนัด เช่นนัดกันแล้วไม่มา อย่างที่ผมอธิบายไปตอนต้น คือสิ่งที่คุณจะเจอ แล้วคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าทุกข์เหนื่อย เหมือนแบบถูกบีบคั้นบางอย่าง เพราะว่าไอ้เมตอสเนี่ยก็คือสภาวะที่กดดัน กดดันเรื่องของความรักความสุขใจ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่าผูกพันเพราะว่าในดาวทิพย์ เอ่อ ไอเมตอสสภาวะความกดดันเนี่ย ก็อยู่เรือนตาที่สองก็คือดาวศุกร์ ก็คือเรื่องความรักความสุขใจ แล้วก็มีจุดเจ้าตาโหนด โหนดก็คือคนที่คุ้นเคยกับเรา คนที่ผูกพันคุ้นเคยกับเรา แล้วก็เราจะมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ เอ่อ เหมือนแบบกดดันน่ะ คุณอาจจะมีความรู้สึกกดดัน ถ้าเกิดคุณเจอแบบนั้น คุณก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ ก็เฉยๆไปก่อน นิ่งๆ แล้วเดี๋ยวดาวมันก็จะผ่านไป คือไม่ต้องไปแบบ เออ เธอไม่อยากคบกับฉันก็ไม่เป็นไร เราก็ไม่ต้องมาคบกัน คุณก็เฉยๆ นิ่งๆ เพราะว่าคุณจะต้องเหนื่อยในการที่คุณจะต้องเหมือนแบบพูดคุยบางอย่าง อันเนี้ยคุณจดไว้แล้วกัน แล้วก็คือแบบก็ต้องเหมือนแบบเรียกว่าไงอะ มองทิศทางที่จะเกิดขึ้น แต่จริงๆแล้วอ่ะ อย่างผมก็พูดง่ายนะ คือถ้ามันไอสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย มันเกิดขึ้นกับตัวผมหรือตัวคุณเนี่ย อารมณ์แบบนี้บางทีเราก็หยุดยั้งลำบาก แต่ถ้าเกิดเรารู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเนี่ย เราก็อาจจะต้องแบบนิ่งๆทำใจไว้อะไรประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยวดาวมันก็จะผ่านไปนะ ก็สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้ครั้งแรกก็อาจจะงงๆก็ฟังหลายๆรอบแล้วกัน แล้วก็ผมขอบคุณสมาชิกช่องทั้งสองช่องนะครับ ที่คุณสมัครสมาชิก ก็เป็นแรงผลักดันที่ผมแบบต้องขยันแล้วก็ทำคลิปดีๆ เพื่อให้สมาชิกได้ชมนะครับสำหรับผู้ที่ไม่เป็นสมาชิกก็ขอขอบคุณนะครับ ยังไงคุณก็ได้ทันได้ดูคลิปนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าคุณอาจจะต้องรอนิดนึงเพราะผมก็เกรงใจ เพราะว่าก็ต้องให้สมาชิกที่เขาเอ่อแบบเป็นสมาชิกในเดือนให้เขาดูก่อนไม่งั้น มันก็จะเหมือนว่าเขาก็จะไม่จำเป็นที่ต้องสมัครสมาชิกนะ ก็ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอให้พลังที่ดีๆนะครับ สถิตอยู่กับทุกๆคนนะครับ ขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ เรื่องงานประสบความสำเร็จ ความรักเจอมิตรภาพที่ดีนะครับ งั้นแค่นี้นะครับ ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคนะ สรุปอีกนิดนึง อย่าลืมนะ ถึงคุณจะเหน็ด คุณจะเหนื่อย แต่คุณก็สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าคุณยังมีดาวพฤหัสกับดาวพลูโต ก็คือการพัฒนาการที่ขยายแต่เหนื่อยนะ ไม่ต้องกังวล บ๊ายบาย สวัสดีครับ